ให้เอาไป ใครพูด
ดูท้องฟ้าในยามวิกาลสิครับผม พระจันทร์ กับหนทางที่มืด
เฮ้ยเอาดีดี
เจออะไรตะ เห็นอะไรวะ ตรงไหนวะ
พี่ เห็นไฟที่กระพริบกระพริบอยู่ตรงนั้นไหม
ไหนวะ
ใกล้เคียงมากเลยนะ
คือตอนนี้กล้องมองไม่เห็นครับคือกล้องเราเกรดต่ำ
เฮ้ยมันใหญ่มากอะ มีสมาชิกมีไส้ด้วย
เฮ้ยใช่เหรอวะไปดูเดี๋ยวดิ
เฮ้ย เฮ้ย ตอนนี้ผมจะครบแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย ระวังลมด้วย
เร็วเร็วเร็ว
เฮ้ย
นี่เรามาที่ไหนเนี่ย
เฮ้ยใช่เหรอวะ
เฮ้ยไฟอะไรน่ะ
เฮ้ยตรงนู้นอะ เฮ้ยแม่งกระพริบเว้ย เฮ้ยเมื่อกี้กระพริบเว้ย เฮ้ยไปดูหน่อยไปแอบซุ่ม
<laughs>
ใช่ปะวะ
ว่าจะใช่ อยู่ใกล้ๆกันไหม
เฮ้ย เฮ้ยแม่งหายไปแล้วเว้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
มันอยู่ข้างหลังเราหรือเปล่า
หายไปจริงๆว่ะเฮ้ย
นั่นไง
เฮ้ยไหน
ทางนู้น
ทางไหนวะ
วิ่ง วิ่งเร็ววิ่ง
ฮะ
วิ่งเร็ว แล้วเราค่อยตัดต่อรูปผีมาใส่
เฮ้ยเดี๋ยว เราต้องสำรวจก่อน วันนี้เรามีภารกิจมาสำรวจกันนะครับว่า เขาว่า
นั่นไงไฟข้างในแล้ว
ทุ่งนาบ้านของผมเนี่ย ก็คือ เขาเล่าลือกันว่า คนที่มา ดักกบดักหนูเนี่ยเขา เคยเจอ เรียกว่ายังไงอ่ะ ก็คือเขาไปที่ที่นึงอ่ะ แล้วเขาโผล่มาเจอ ยังไงอ่ะ เขาเคยเห็นแบบ พุ่งพรวดออกมาเลยอ่ะที่ผมได้ยินนะคือเขาเห็นหัวกับไส้นะครับ ใช่ คือผมไม่ขอระบุชื่อของ ผู้ที่พบเห็นวันนั้นหรอกนะครับเพราะว่าขอเป็นความลับดีกว่า และไม่บอกด้วยว่าที่นี่คือที่ไหนสถานที่อะไร และนี่ก็คือสระที่เขากำลังขุดจกกันนะครับ
ลึกมาก
ซึ่งลึกมากซึ่งลึกอยู่แต่ผมไม่ขอไปสนใจ
ของ
แต่ผมจะมา สนประเด็นที่ว่าที่เขาพบเจอกันผมจะมาสำรวจว่าคืนนี้เราจะเจอกันจริงๆหรือเปล่า ฮะ
ตอนนั้นที่มา ไม่มีนะ
อันนี้ขอนเหรอ เราก็ไม่มีแต่เราไม่ได้สำรวจกันทั่วไปเราจะไปตรงนู้นกัน คือโซนนู้นน่ะที่เขาว่ากันนะที่เขาพบเจอกันน่ะ มันผมก็ไม่รู้นะแต่วันนี้ผมอยากจะมาสำรวจดูว่ามันมีจริงไหม
หับไม่มี
ผมจะให้ทุกคนที่ได้รับชมคลิปนี้อยากจะมาเห็นพร้อมกันกับทุ่งนา ซึ่งวันนี้ผมก็เอา พวกพ้องมาด้วยเพื่อความสบายใจนะครับ เพื่อความสบายใจ ว่าผมจะเป็นอันตรายอะไรไหม ถ้าวิวนี้ถ้าคลิปนี้มันถึงวิว สัก100วิวนะ ผมจะมาเดินคนเดียว ในกลางนา นะครับ
แมวจะหลง
ตรงนี้มันไม่มันไม่ปลอดภัยมันอันตรายเราต้องเดินไปทางนี้ดีกว่า
อุ้ย
ไป
ลม
ฮะ
เจอแล้ว
ไหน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 เห็นไหม
นั่นแหละพี่เห็นไหมมันจะมีไฟกระพริบตรงนู้นเล็กๆ
เฮ้ยตรงนู้นไงตรงนู้นไง เฮ้ยนั่นมันไม่ใช่นั่นไฟบ้านคน
ไม่ใช่หนูหมายถึงอันนู้น
ไหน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  อ๋อไฟตรงนู้นนั่นเองนะ แต่นั่นมันไฟบ้านคน
พี่ลม
ที่สุดเลยตรงไหน
โอ้เร็วมากแล้วเราต้องวิ่ง
ตรงไหน
กลับดีกว่าไหม
ไหน ไปเดินไป เดินไปด้วยกัน เราต้องเจอแบบเจอจ้า
นั่นแหละ
นะครับเราจะเดินไปเรื่อยๆนะครับคราวนี้ผมจะไม่ขอพูดอะไรนะครับผมจะไม่ขอบรรยายเพราะว่า มันดูน่ารำคาญนะครับผม เราจะมาเจอไปพร้อมกันนะครับท่านผู้ชม
เอ้ย แมวบ้า เดินข้ามไป โอ้มาเป็นข้าวนะ
ข้าวอะไรแล้ว
โอ้มันสูงมากเลย เราต้องเดินกลับทางเดิมแล้วเนี่ย แมวก็ตามไม่พ้น
เราจะเดินไปทางที่ปลอดภัยกันนะครับผม
อืม
ก็คืออุ้ย บินผ่านหน้าไปเลยเมื่อกี้ นกครับผมนกกลางคืนแน่ เฮ้ยแล้วเมื่อกี้เสียงแมวใช่ไหม น่าจะเสียงแมวใช่ เฮ้ยโอ้ใช่เลยจะจะเลยแมว นั่นแหละครับผม ก็อย่างที่ว่าแหละครับ คือ มันอาจจะเป็นภาพหลอนภาพลวงตาก็ได้นะครับ ที่ คนที่ว่าเขาไป หากบหาหนูที่ว่าเขาเห็นนะครับ
เราสร้างขึ้นเอง
ใช่ เพราะว่าในเรื่องเล่าเขาบอกว่า มาอย่างนี้ก็คือ เขาเห็นเป็นไส้เป็นหัวที่ไอ้เป้เคยได้ยินใช่ไหมเป้
ที่ประเด็นบอก
นั่นแหละ
เรื่องจริง อีกสักหน่อยแน่แล้วพี่ มันกินอันนี้ก่อน
นี่แหละครับ
เดิน
สถานที่ที่เขาว่าคืนนั้นเขามาเจอกันนะครับ
หลายรอบแล้ว
นี่แหละครับผมที่เขาบอกเนี่ยคณาตรงนี้แหละครับ ที่ตอนช่วงหน้านั้นน่ะเขามาดัก ไม่ใช่สิมาหาจับเขียด
นั่นไง
มาหาจับเขียดก็คือ เขามาเจอกันตรงนี้นะครับ
มีคนจับเชือกด้วย
อ๋อนั่นไม่ต้องไปสนใจนั่นก็คือคนเฮ้ย แต่ว่าเฮ้ย
มันว่าไป
ใช่ไหม ใช่ไหมเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยแม่งวิ่งนี่ครับ
ตั้งท่าวิ่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปุ๊เร็ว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 เฮ้ยเร็วเร็วเร็วใส่รองเท้าเร็ววิ่งวิ่ง เฮ้ยเหี้ยแม่งใช่เลยแม่ง ไอ้เหี้ยกระพริบวาบใช่เลยแม่ง เฮ้ยแม่ง ของจริงว่ะเฮ้ย วิ่งแล้ว ชิบหายแล้ว ไปก่อน เร็วเร็ววิ่งดีๆนะเว้ย ระวังนะเว้ย โอ้ยเหี้ยรองเท้าหลุดจริง แม่งไม่ได้ใส่ผ้าใบ วิ่งแล้ว แม่งเอ้ย ไม่คิดว่าจะเจอเหี้ย
อุ้ยรองเท้ารถอีกแล้ว
โอ้ย เฮ้ยเร็ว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 แม่ง เฮ้ยคือ เฮ้ยแสงนั่นมันหายไปแล้วเฮ้ยแม่ง
เฮ้ยรีบไปก่อนแล้ว เฮ้ย
อัดแม่ง
ไม่ไหวพี่แล้วทีนี้
เฮ้ยแม่ง เฮ้ยเร็วเร็วเร็ว ไหวไหมปุ๊
เร็ว แมวตา
เฮ้ย
ตาแล้ว
เฮ้ยแม่งวิ่งไปบ้านเลยเหรอ
เร็วเร็ว เฮ้ย วิ่งจริง
โอ้เปิดผมอยู่ตรงนู้นนะครับ ผมจะ โอ้
แม่ตามมาไม่ได้
เฮ้ยแม่ง
มันวิ่ง
มันเรื่องจริงเหรอวะเฮ้ย
เฮ้ย ตามมา
มันเรื่องจริงเหรอวะ
โอ้ยหายไปแล้วเฮ้ย เฮ้ย
ไอ้เหี้ยแม่ง
โอ้ย ไม่ไหวแล้ว เนี่ยตามทัน
ไอ้เหี้ยแม่ง คือเมื่อกี้แสงมันพุ่งมาเร็วมากเลยเนาะเฮ้ย จริงใช่ไหม
แรงตามมา
เฮ้ยเดี๋ยวต้องดูใหม่
ไม่ตามแล้ว นั่นน่ะ
ตรงนั้นคือ ถ้าแสงที่ไม่กระพริบก็คือมันจะเป็นบ้านคนนะครับ
ยอม
แต่เมื่อกี้มันเป็น
อยู่ตรงนู้นโยม
เราต้องสังเกตให้ดีนะครับตรงนั้น
ที่น่าเป็นห่วงก็คือแมว แมวไม่ได้เดินตามมา
ตรงนั้นไม่ใช่นะมันเป็นแสงบ้านคน แต่เมื่อกี้มันอยู่ตรงกลาง มันอยู่ตรงกลางช่วงนี้เลยอะ มันอยู่ตรงกลางช่วงนี้เลย
พี่ แมวไม่ได้ตามมาไม่ได้ตามมาแมวของเราไม่ได้ตามมา
แมว
แมวไม่ต้องห่วงคือแมวมันเอาตัวรอดได้อยู่แล้วแต่
แมวมันจะเร็ว
ไปวิ่ง
เราต้องรีบกลับบ้านเร็วไป โห น่ากลัวจริงครับเมื่อกี้ คือมันเตรียมตัวที่จะพุ่งมาหาเราได้เลยนะ ถ้ามันกระพริบแบบนี้
เราอยากกลับบ้านแล้ว
จะกลับบ้านแล้ว
เดี๋ยวกันอุ้ย เฮ้ย
โอ้นี่มันหิ่งห้อย
เฮ้ยตาปิดจมูก
ฮะ
ปิดจมูกเร็ว
ทำไมอะ
แกไปโฮมลง
เฮ้ย ห้อยใกล้ๆอ่ะ
เต็มเลยอ่ะ จับด้วยก่อน
อุ้ยโอ้ยเต็ม
เฮ้ยห้อยไปตัวไป
อุ้ย
หิ่งห้อยนี่คือ
สวย
ตามความเชื่อ
วันนภาผีมา เฮ้ยสัตว์พ่อตายก่อนกูวะ
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวทำไมหิ่งห้อยเต็มเลยวะ
เจอพี่พงษ์ค่ะ เร็วรีบเข้าบ้านเร็ว
นี่
มันมาเป็นไกลมากเลย โอ้ยปิดจมูกไว้อย่ามาเข้าจมูก